ห้า เทคนิคบริหารคนอย่างสุดยอดผู้นำค่ะ เทคนิคที่หนึ่งเลยนะคะ เชื่อมั่น เด็ดเดี่ยว หนักแน่นค่ะ ถ้าไม่มี สาม คุณสมบัตินี้นะคะ บอกเลยค่ะว่านำคนไม่ได้จริงๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ไม่มีใครเชื่อถือ ไม่มีใครเชื่อมั่น แล้วที่สำคัญเขาจะไม่คล้อยตามคุณค่ะ อย่างแรกเลยคือต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อน ไม่มีอะไรมาทำให้เราอะหวั่นไหวได้ ลองคิดดูนะคะว่าวันนี้ถ้าเกิดตัวคุณอะเด็ดเดี่ยว เมื่อคุณตัดสินใจจะทำอะไรก็แล้วแต่ตัวคุณชัดเจน ตัวคุณทำรวดเร็ว ไม่มีความลังเล และที่สำคัญที่สุดค่ะ คุณต้องหนักแน่นเมื่อคุณพูด คุณตัดสินใจ หรือกระทำอะไรไปแล้วนะคะ ข้อที่สองค่ะ จะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ใจต้องกว้าง และเปิดกว้างในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ คนทุกคนค่ะ ต้องการผู้นำที่ใจกว้าง พร้อมเปิดรับความคิดเห็นแล้วสิ่งใหม่ๆ รู้จักให้อภัยให้โอกาสคนอื่นให้เป็น ทุกคนนะคะสามารถเข้าถึงพูดคุยได้ทุกๆเรื่อง ถ้าคุณเป็นแม่ทีมเป็นแม่ทัพแบบนี้จะมีแต่ลูกทีมอยากทำงานด้วยอยากร่วมงานด้วยกับคุณค่ะ และข้อสามนะคะ ให้ความสำคัญกับคนในทีมของคุณเยอะๆค่ะ สอบถามสารทุกข์สุขดิบกับเขาบ้างทำให้เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะมีคุณค่านะ ตัวเขามีคุณค่ากับคุณด้วย และที่สำคัญนะคะ เมื่อคุณทำทุกอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆที่สุดจากพวกเขาค่ะ และข้อที่สี่เลยค่ะ เป็นนักปลุกพลัง แรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจนะคะ เป็นสิ่งที่ผู้ตามค่ะ ต้องการจากผู้นำเสมอ แรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจนะ พี่หญิงบอกเลยนะ แม่ทีมเนี่ยเฉยชาไม่ได้นะ แม่ทีมไร้พลังไม่ได้นะคะ เพราะพลังเนี่ยมันจะไม่สามารถดึงศักยภาพสูงสุดของคนในทีมของเราออกมา ดังนั้นคุณต้องเป็นนักปลุกพลัง เป็นนักกระตุ้นทีมงาน และเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจที่ดีค่ะ การถ่ายทอดนะคะ สิ่งที่คุณมีอยู่ในตัวคุณเนี่ยไปสู่การที่เขาเป็นผู้ตามคุณ เขาอยากที่จะทำอะไร เราจำเป็นที่จะต้องทำให้มันมากขึ้น และข้อที่ห้าค่ะ สร้างคนไม่ใช่แค่สร้างงานอย่างเดียว ผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะคะ ไม่ใช่แค่สร้างงาน แต่ยังจะต้องสร้างคนของตัวเองให้ยิ่งใหญ่ได้ด้วยนะคะทำให้คนในทีมของคุณเห็นว่าเฮ้ยเป้าหมายของคุณคือการสร้างคนเป้าหมายของคุณคือการทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่แค่สร้างงานอยากจะได้ยอดอยู่อย่างเดียว เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณค่ะ สามารถชนะใจลูกน้อง ลูกทีมของคุณได้อย่างแท้จริง วันนี้ใครอยากเป็นผู้นำทีม อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ที่สามารถปลุกพลังสร้างยอดสเกลยอดได้นำห้าข้อนำห้า trick นี้ไปปรับใช้ดูนะคะ พี่หญิงเชื่อเหลือเกินค่ะว่ามันจะทำให้น้องๆสร้างทีมได้เติบโตเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าอยากสร้างทีมให้โตขึ้น แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นทำยังไง inbox มาพูดคุยปรึกษากับพี่หญิงได้เลยนะคะ พี่หญิงรับเป็นที่ปรึกษาให้กับแบรนด์ที่สร้างระบบตัวแทน และต้องการที่จะก้าวจาก สิบ ไปร้อยล้านค่ะ แล้วมาเจอกันให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ